กราบน้องกราบพี่ และผมมีแผนบุรุษ สุดแมน ขี้เมา ยืนตาหวานช่ำแต่คำยังเช้า บอกเลยเรื่องเล่า ลือลั่นใครเห็น ก็ผ่านลูกกำนั้นไผ่ นี่พ่อรวยกว่าใครนะครับ งานไหนงานดี ที่มีระดับผมก็ตีกันยับบ่ยัน ไม่เคยหลบลี้ ถ้ามีเหล้า ผมไม่เคยหลบลี้ถ้ามีเหล้า บอกเลยยิ่งเมายิ่งมันยิ่งมัน เฮ้